สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เวฟ125นะครับ2023นะครับอย่างเดียวเลยคลิปนี้นะครับเอาให้เพื่อนๆเห็นฟังชัดๆไปเลยนะครับว่า มันยังดังมันดังหรือเปล่าเนาะมันดังเหมือนตัว2021หรือเปล่านะครับ อ่ะวันนี้นะครับผมเอาตัวท็อปสี เทาน้ำเงินนะครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับ มาปัดเรือนไม้หรูหราหมาเห่ามากครับเพื่อน อ่ะฟังเสียงนะครับ นี่เดินเบานะครับ เฮ้ยแต่มันเงียบมากเลยนะเพื่อน ตัว125นะครับแต่บล็อกเครื่องยนต์นะครับคล้ายๆเลยนะครับทั้งฝาครอบนะครับ ฝั่งจานไฟนะครับ หัวลูกสูบอะไรพวกเนี้ยนะครับคล้ายๆกันเลยนะตำแหน่งยึดน็อตอะไรคล้ายๆกันเลยครับเพื่อนๆแต่เพิ่มน่าจะเพิ่มแค่ขนาด ของตัวลูกสูบนะครับ แล้วก็ช่องชักเนาะ นะครับดูเครื่องยนต์คล้ายๆกันเลยนะครับฝาครอบฝาอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ฟังเสียงนะครับว่ามันดังหรือเปล่านะครับ เผื่อใครกำลังตัดสินใจซื้อนะครับ แต่ผมว่าเดินเบาเงียบมากเลยนะ เดี๋ยวลองเพื่อนดู เฮ้ยเครื่องยนต์เงียบมาก ขนาดเบิ้ลแรงนะครับเพื่อนๆเดินเบาโคตรนิ่งนะครับเงียบกริบเลย นะครับ หายสงสัยกันแล้วนะครับเพื่อนๆว่าเครื่องยนต์บล็อกคล้ายๆตัว110 i 2021 21 22นะครับ หลายๆท่านกลัวกังวลนะว่าเครื่องมันจะดังเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ถือว่าเงียบมากนะเพื่อนฟังเสียงอะไรแบบถือว่าเงียบมากนะครับเพื่อนๆนิ่งนิ่งนิ่งเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้พามาดูแล้วนะครับ อะไรนี้ก็ขอบคุณครับผม